จะหาได้จากไหนรถสวยราคาแค่ 300,000 กว่าบาท แถมยังมีซันรูฟกว้างๆให้แบบนี้เลยด้วย บอกเลยว่าเป็นรถสวยดีไซน์สปอร์ตแถมฟังก์ชันจัดเต็มแบบคุ้มๆ ได้กุญแจ keyless ขึ้นรถไม่ต้องกุญแจจากกระเป๋าจะสตาร์ทรถก็แค่กดปุ่ม ตรงกลางมีหน้าจอ touchscreen ให้อย่างดี มาพร้อมเกียร์ออโต้ดีไซน์สปอร์ต พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากบนพวงมาลัยเลย ไม่พอคันนี้เขายังมี voice command สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงอีกต่างหาก เก๋สุดๆ แล้วเวลาขับรถแดดแยงตาเขาก็มีช่องเก็บแว่นกันแดดให้ตรงนี้เลย แล้วอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปคือคันนี้เขามีซันรูฟกว้างๆให้แบบนี้เลย สามารถเปิดได้2 step จะแค่เปิดม่านรับแสงหรือว่าจะเปิดทั้งหมดเพื่อรับอากาศด้วยเลยก็ได้ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะคันนี้ พื้นที่ห้องโดยสารเขาก็กว้างขวางนั่งสบายไม่อึดอัดเลย ใครกำลังหารถสวยมีซันรูฟ budget ดีๆ บอกเลยว่าคันนี้สิคะตอบโจทย์ แล้วด้วยความที่เป็นรถ 5 ประตูบอกเลยว่าอเนกประสงค์มากๆ จะเห็นได้ว่าด้านหลังมีพื้นที่ใส่ของให้อีกเพียบ ค่าตัวน้องคันนี้ก็อยู่เพียงแค่ 338,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือนละ6,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้ว แล้วใครจะซื้อสดคันนี้บอกเลยว่าไม่มีบวก VAT แล้ว มั่นใจได้รถสวยคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ ใครเล็งอยู่อย่าคิดนานรีบทักมาด่วนเลย